อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกมดีที่คนไทยหลายคนไม่รู้จักนะครับ ชื่อว่าเกม First to Fight โดยวิดีโอเกมนี้นะครับ ถูกวางจำหน่ายประมาณปี สองพันห้า นะครับ เป็นวิดีโอเกมที่ค่ายเกมดังอย่างค่าย ทู เค Games เนี่ยนะครับ มีส่วนร่วมในการพัฒนาและจัดจำหน่ายนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นอีกสุดยอดเกมยุทธวิธีทางทหารนะครับในปี สองพันห้า ที่คนไทยหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จัก เพราะผมเองก็เพิ่งมารู้จักนะครับในช่วงปีประมาณสัก สองพันแปด เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยจำผมมีคอมอยู่ตัวหนึ่งแรม ห้าร้อยสิบสอง นะครับ ซึ่งการ์ดจอเนี่ยยังไม่แรงมากคือ GeForce หกพันหกร้อย ก็เลยได้เอาเกมนี้กลับมาเล่นนะครับในในช่วงปี สองพันแปด นะครับ แล้วก็ลืมไปเลย จนไปเจอใน YouTube ฝรั่งคนหนึ่งเนี่ยเขาเอามาเล่นในปี สองพันยี่สิบห้า ก็เลยอ๋อ นี่มันเกมในวัยเด็กเรานี่หว่า ก็เลยไปโหลดมาเล่นนะครับ แล้วก็ยังเล่นได้ปัจจุบันนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากเกมตระกูล Call of Duty หรือ Battlefield นะครับ เพราะเกมนี้เนี่ยมันจะให้เราเนี่ยสวมบทบาทเป็นหน่วยนาวิกโยธิน โดยเราจะมีคนในทีมเนี่ยสี่คนรวมถึงตัวเรา ซึ่งการเล่นเนี่ยนะครับ เราจะสามารถสลับการควบคุมตัวละครได้ และต้องใช้ยุทธวิธีให้ถูกต้องในการเข้ายึดพื้นที่หรือเข้าผ่านด่านนั่นเอง อย่างแรกจุดเด่นนะครับคือ cutscene cutscene เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ ถึงจะเป็นเกมในปี สองพันห้า แต่ผมต้องบอกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยคับแก้วนะครับ Sound Effect เนี่ยดีมากเหมือนคุณดูหนังฮอลลีวูดเลย มาในส่วนของตัวเกมนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นแนว first person แบบนี้นะครับ ซึ่งก็มีข้อดีก็คือสำหรับใครหลายคนที่ชอบเกมแนว Call of Duty แนว Counter Strike แนว Battlefield เนี่ย ก็จะปรับตัวกับเกมนี้ไม่ยากนะครับ ซึ่งจะเห็นได้เลยนะครับว่าถ้าถ้าดูบริเวณด้านล่างเนี่ย ด้านล่างซ้ายจะมี สาม รายชื่อขึ้นมา เราสามารถสลับการควบคุมตัวละครได้ และเราสามารถสั่งการตัวละครได้ เช่น ให้ไปตามมุม ให้หยุดการเคลื่อนที่ ให้เคลื่อนที่ตามเรา หรือให้ยิงคุ้มกันนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันเราจะไม่สามารถบู๊ล้างผลาญเหมือน Call of Duty ได้นะครับ เพราะว่า Call of Duty เนี่ยเราโดนยิงแล้วมันจะเจนเลือดให้เรา แต่เกมนี้เนี่ยเราต้องใช้ยุทธวิธี คือมันจะเหมือนเกมเอ่อ มันมันมันจะเหมือนเกม Rainbow Six อะครับที่เป็นที่เราเนี่ยนะครับจะต้องใช้การวางแผนการหลบเข้าที่กำบังนะครับจะเห็นได้เลยว่าถ้าเพื่อนโดนยิงตายเนี่ยเราก็อาจจะ restart หรือเล่นต่อก็ได้ และผมจะบอกว่าศัตรูเกมนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ผมเล่นแบบ normal นะ แต่ต้องบอกว่าศัตรูมันยิงแม่นเหมือนกันนะครับ เวลาเรายิงเนี่ยเราต้องให้เพื่อนช่วยยิงคุ้มกันให้ เวลาเราจะเคลื่อนไปยังเป้าหมายอื่นๆนะครับ หรือเราต้องหลบเข้าที่กำบังแล้วค่อยทำการยิงนะครับ ถ้าเราเดินแบบ Call of Duty ในเกมนี้เนี่ยรับรองว่าแป๊บเดียวตายแน่นอน นะฮะ ต้องบอกว่าถ้าใครที่ชอบเกมแนว Arma นะครับแบบแนวสมจริงหน่อยเนี่ยหรือแนวยุทธวิธีอย่างเงี้ยเกมนี้เนี่ยตอบโจทย์ท่านได้นะครับ อย่าลืมไปหามาเล่นเพราะมันไม่ได้กินสเปคเลย และต้องบอกว่ากราฟิกเนี่ยนะครับถึงจะเป็นกราฟิกปี สองพันห้า นะ แต่ถ้าคุณดูเนี่ยมันยังเป็นเกมที่แบบให้บรรยากาศแบบ dark dark อะแนวสงครามอิรักอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครที่เคยดูเอ่อซีรีส์ เอช บี โอ ชื่ออะไรวะ ผมจำไม่ได้ อ๋อ General Q เออ General Q อะไรอย่างเงี้ย หรือหนัง Black Hawk Down เนี่ย เกมนี้ตอบโจทย์ท่านได้แน่นอนนะครับ แต่คนไทยหลายคนน่าจะไม่ค่อยรู้จัก เพราะว่าผมไม่เห็นช่อง YouTube ไทย YouTube ไทยนะครับพูดถึงเกมนี้เลย แต่ของฝรั่งเนี่ยเขาพูดถึงกันมากนะครับ แม้ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็ยังมีหลายคนเอามาเล่นนะ เพราะมันเป็นเกมที่โคตรดีเลย และผมต้องบอกตรงว่าผมโหลดมาเล่นแล้ว ผมถือว่าผมชอบมาก ไม่กินสเปคด้วยนะครับ โอเคก็อย่าลืมไปเล่นนะครับกับเกม First to Flight นะครับ เกมดีที่สุภาพบุรุษต้องเคยเล่นสักครั้งหนึ่ง